อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันเลยนะครับ กับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับ วันนี้ผมพา ทุกคนนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับอ่าเรียกว่าถ้าพี่น้องทำตามผมได้นะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ อ้าวก็วันนี้มาพบกันกับ เจ้า Toyota เครื่อง หนึ่ง ที อาร์ นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน นะครับ อยู่ใน เอ่อ Avanza นะครับ วิธีการทำของ Toyota จะคล้ายๆกันนะครับ มีอุปกรณ์แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ ลุยเลยแล้วกันเออ ทุกอย่างของ Toyota นะครับ หลักๆแล้วนี่ ใช้เป็นประแจเบอร์สิบนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าผมก็จะเริ่มถอดจาก ท่อ อากาศก่อนแล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้ถ้าหาก เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สงสัยก็ inbox มาถามผมได้ในเพจเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ยังมีการทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่าจะเปิดให้ดูนะครับ แบบไม่มีการเร่งความเร็วเลยนะครับ ให้ดูแบบละเอียด ทุกจุดเลยนะครับ สำหรับท่านที่ เบื่อ อ่าการดูยาวๆก็กรอดูเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางท่านนะครับต้องการดูอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นความรู้สำหรับคนที่ อยากรู้นะครับ หรือ สงสัยนะครับว่าเวลาช่างทำมาทำยังไงนะครับ อาการรถคันนี้นะครับ อ่า ที่ให้ผมแก้นะครับ มาจากนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เข้าเบ้าหัวเทียนนะครับ แล้วทำให้รถนะครับ สะดุดนะครับ อ่า เพราะว่ารถคันนี้อ่ามีการติดแก๊สด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะ บอกไว้นิดนึง ถ้าหาก แก๊สของเรานะครับ สะดุดนะครับ ลองมาชัก หัวเทียนดูนะครับ ว่ามีคราบมีน้ำมันหรือเปล่านะครับ ถ้ามีน้ำมันลงไปในเบ้าหัวเทียนนะครับ ยังไงก็ ทำให้รถสะดุดได้นะครับ อ่า ขั้นตอนนี้ผม จะ mark ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเป็นคน mark ไว้นะครับ ว่าถอดจาก ตำแหน่งไหนนะครับ ควรกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะว่ารถ ลูกค้านะครับมานะครับ อันนี้ขับมาดีๆนะครับ เคยมีเหตุการณ์สลับหัวนะครับ ลืมนะครับ รถ อาจจะหาอาการไม่เจอได้นะครับ รถอาจมาดีๆ คอยอาจจะมาเสียที่เราก็เป็นไปได้นะครับ อ่ารถ อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นะครับ ตอนมามาดีๆนะครับ ตอนประกอบเสร็จนะครับ เสียนะครับ เคยเจอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องก่อนถอด ทุกครั้งนะครับ ผมจะอันนี้เป็นวิธีของผมเองนะ ผมจะมาร์กไว้นะครับ อ่ายิ่งน็อตนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถอดตรงไหนใส่ตรงนั้นได้ยิ่งดีนะครับอ่า ตรงนี้ผมก็จะทำการถอดน็อตนะครับ บนฝาวาล์วนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าฝาวาล์วของเรานะครับ ก็จะมีอุปสรรคคือตรงสายไฟนะครับ สายไฟของเรานะครับ มันอาจจะมี กิฟนะครับ มีอะไรนะครับ ทั้งหลายแหล่นะครับ เพื่อเป็นการ ยึดสายไฟไว้นะครับ ไม่ให้มัน ให้ตัวได้นะครับ ตรงนี้ก็ถอดทุกตัวนะครับน็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี สิบกว่าตัวนะครับน็อตนะครับ ดูให้ดีนะครับ หมุนทางซ้ายออกนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาต่อครับ คันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเข้าไปในหัวเทียนแล้วยังไงนะครับ แล้วก็มีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า คือ ประเมินอาการแล้วคือยางฝาวาล์วนะครับ มันหมดอายุนะครับ แข็งนะครับ ผมก็ทำการ อ่า แก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้น น้ำมันเครื่องหายนะครับ แล้วก็หัวเทียนมีน้ำมันลงเข้าไปในหัวเทียนนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนยาง เบ้าหัวเทียน อ่า แต่ว่า ในส่วนนี้นะครับ ในยางในในส่วนของ รถรุ่นนี้นะครับ มันจะมียาง แบ่งเป็นสองชิ้นนะครับ คือเป็น ชุดเบ้าหัวเทียนกับ ยางฝาวาล์วนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ถ้าถอดมาแล้วก็ เปลี่ยนทั้งคู่นะครับ อ่า หรือในชุดนะครับ เวลาซื้อมาก็จะมีมาให้ทั้งคู่นะครับ อ่า ลองตรวจเช็คกันดูด้วยนะครับ ก็ทำการขันออกนะครับ อ่า ตอนนี้ผมขันคอยออกนะครับ หมุนทางด้านซ้ายนะครับ เป็นการขันออกนะครับ อันนี้ย้ำนะครับ หลายคน <laughs> inbox มาถามว่าพี่ขันทางไหนนะครับ อ่า สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ ผ่านไปนะครับ รถญี่ปุ่นหรือการขันน็อตนะครับ โดยส่วนใหญ่ของเครื่องยนต์แล้วต้อง หรือน็อตทั่วไปของโซนเอเชียบ้านเรานะครับ หมุนซ้ายเป็นการเอาออกนะครับ นอกจาก น็อตที่เป็นรอบแรงบิดนะครับ ที่ว่าการหลุดจริงๆนะครับ จะหมุนตรงข้ามนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ทำการถอดทั้งหมดนะครับ น็อตเยอะมากนะครับ หายตัวหนึ่งนะครับ ระวังนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อนะครับ ก็คือ อ่า น็อตจะตกลงไปนะครับ อ่า มือใหม่ก็ระวังนิดนึงนะครับ อันนี้แนะนำให้ทำตอนเครื่องเย็นนะครับ จอดทิ้งไว้ให้สัก เครื่องเย็นๆเลยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เรานะครับทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ แยกน็อตให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ตรงส่วนนี้ น็อต ทางด้านข้างนะครับ กับตรงกลางนะครับ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ตรงกลางที่ขันเบ้าหัวเทียนนะครับ ตรงข้างคอยนะฮะ อ่า ขนาดจะยาวกว่านะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่า อ่า วันนี้ได้มีเวลามาคุยกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปผมบางทีมีบ่อยบ้างไม่บ่อยบ้างยังไงก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ทำงานนะครับ บางทีมันไม่สะดวกในการถ่ายเนาะ ผมก็จะพยายามเอามาลงช่องให้ทุกคนนะครับ ให้ได้ดูนะครับ ให้ได้เห็นประสบการณ์นะครับ อย่างที่ผมเห็นกันทุกวันนะครับ อ่า ต่อมา เอาออกแล้วอย่าลืมนะครับ อันไหนที่เป็นรูเป็นอะไรนะครับ ผมจะพยายามหากระดาษหาอะไรมาอุดนะครับ เพื่อไม่ให้ เศษหรือน็อตหรืออะไรล่ะครับ มัน มันหลุดลงไปนะครับ อ่า ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ เป็น เป็นโดยนิสัยผมเลยนะครับ จะ อุดไว้นะครับ เวลามันตกไปนะครับ มัน มันเสียเวลามากๆนะครับ หรือหาไม่เจอนะครับ ก็ย่นระยะเวลาทำงานก็ หาอะไรมาอุดซะ อ่า ระหว่างนี้เอาออกมาก็ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ มีเสียมีอะไรหรือเปล่านะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ผมหาเป็นกระดาษแข็งนะครับ ปั้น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 อุดไว้เป็นเบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้ว ถ้า ให้ถูกวิธีจริงๆต้องหาเป็นจุกยางเป็นคอกนะครับ อ่า มาอุด คาทิ้งไว้เลยนะครับ เพื่อให้ได้มาตรฐานนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกัน อ่า ตามแบบฉบับ ช่างไทยแล้วนะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ อ่า ก็อุดไว้นะครับ กันเศษขยะ น็อตเครื่องมือนะครับ ตกลงไปนะครับ อ่า ตรงนี้ เสร็จแล้วผมจะทำการเอาออกนะครับ การเอาออกถ้าน็อต ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ผมยังแอบ ลืมน็อตบางตัวเหมือนกันนะครับ มันมีจุดที่บังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องถอดแล้วอุปกรณ์ออกให้หมดนะครับ ไม่ถอดคอยมองไม่เห็นนะครับน็อตหลายตัวนะครับ อ่า นี่เป็น ก็ เป็นน็อตเบอร์เดิมนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับ อันนี้ตัวนี้จะจะยาวนะครับ เวลาขันออกนะครับ ค่อยๆขันนะครับ ถ้าหากขันแล้วรู้สึกตึงนะครับ ลองขันเข้านิดนึงครับ ให้น็อตขยับนะฮะ อ่า เคยเจอเคส แบบนี้น็อตขาดนะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องต้องระวังนะครับ ในการถอดอุปกรณ์เครื่องยนต์นะครับ น็อตขาดนี่คือ เป็นสิ่งที่ช่างนี่แบบ ไม่อยากให้เจอนะครับ แต่ซึ่งแต่ละเคสรถแต่ละคันนะครับ ก็ เจ้าของนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรมันหรอกครับ แต่มันเป็นด้วยตัวมันเองนะครับ เนื่องจากว่า ตรงกลางนะครับน็อตจะมีโอกาสที่จะ เป็นสนิมติดอะไรเนี่ยครับ เป็นได้นะครับ เพราะว่า น้ำมันนะครับ มันเข้าไปขังนะครับ หรือบางทีล้างเครื่องล้างอะไรนะครับ น้ำมันเข้าไปขังแล้วมันไม่ออกนะครับ มันก็จะทำการ มันก็จะ ขังอยู่ในนั้นนะครับ เออ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสก็เปิดออกมาได้อะไรได้ก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นี้ผมก็เข้าไป ถอด เออ ถอดอีกนะครับ มีอะไรถอดให้หมดนะครับ <laughs> นี่ผมถอดกิฟต์นะครับ มีสายไฟมีอะไรอยู่นะฮะ อันนี้ก็ตรวจเช็คละ มีตัวไหนอีกไหม มันยังแน่นๆอย่างนี้แสดงว่า ยังขาดตัวไหนหรือเปล่านะครับ เอ๊ะ ดึงออกแล้ว ยังติดข้างบนอ่ะ แสดงว่านี่นะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวบนนะครับ ข้างในสุดเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมตรวจดูแล้วนะครับ ตอนแรก โอ้โห ยัง เรียกว่า ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ถ้างัดโดยที่ว่าฝืนๆนะครับ ฝานะครับ แตกเลยนะครับ เพราะฝารุ่นนี้เป็นพลาสติกนะครับ อ่า ข้อควรระวังนะครับ ก็ระวังด้วยนะฮะ อ่า ที่เหลือก็ทำการขันออก นะครับ ฝาวาล์วรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ แค่ทำตกทำหล่นนะครับ มีโอกาสแตกได้นะครับ อ่า นี่ออกแล้วนะฮะ ก็ทำการเอาสายไฟนะครับ ออกให้หมดนะครับ อ่า แล้วก็ขยับนิดนึง แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ติดนู่นติดนี่ ขยับขยับนะครับ ดันดันขยับนิดนึง ก็ออกแล้วฮะ นะ เบื้องต้นออกแล้ว นี่ติดสายไฟนะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ อ่า นี่ ถือว่าออกแล้วนะครับ วิธีเอาออกมีแค่นี้นะครับ อ่า แล้วที่เหลือนี่คือเป็นวิธีการทำงานของผมเอง ก็ เอามาให้ดูนะครับ อ่า สำหรับท่านที่ต้องการดูนะครับว่า ดูแล้วก็เรียกว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับท่านที่มีอะไรเด็ดๆนะครับ มาฝากผมก็คอมเมนต์มา มาแบ่งกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อันไหนผมรู้นะครับ บอกว่ารู้นะครับ อันไหนไม่รู้ก็ พี่น้องทุกคนนะครับ ที่รู้ก็เอามาแบ่งปันผลบ้างนะครับ อ่า ผมไม่ได้คนที่รู้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันเบนซิน อ่า ในการทำความสะอาดนะครับ โดยอันนี้รถคันนี้ผมสังเกตนะครับ ออกจากศูนย์โดยที่ยังไม่เคยซ่อมเลยนะครับ มีกาวแค่สองจุดนะครับ นิดเดียวครับ เหมือนใส่เอาไว้แค่ช่วยใส่นะครับ ยางฝาวาล์วโดยส่วนใหญ่ถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ตามสไตล์แล้วตามจากที่ผม โดยโดยหลักการแล้วนะครับ มันไม่ต้อง ใช้กาวนะครับ ใช้เหมือนกันครับ ผมจะใช้แค่ช่วยใส่ เช่น เรา ไม่ให้มันตกลงไปนะครับ เราก็ป้ายกาวนิดนึงนะครับ เวลาคว่ำไม่ให้มันหลุดมืออะไรเงี้ย ผมจะใช้แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตามขอบตามมุมนะครับ เวลาใส่แล้วให้มันไม่เลื่อนนะครับ เราจะได้ใส่น็อตง่ายๆนะครับ อ่า ก็ตรงนี้ผมก็ทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ เท่าที่จะ สะอาดได้นะครับ สะอาดที่สุดนะครับ ตรงนี้ เพราะว่า มันจะ ทำให้ถ้าหากไม่สะอาดนะครับ มันอาจจะ ทำให้มันไม่อยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หาผ้าสะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็เบนซินนะครับ แล้วก็ล้างเช็ด อ่าอันนี้ผมเอามาดูอีกอันหนึ่ง <laughs> คันนี้ แข็งขนาดนี้นะครับ ดูเลยครับ ยางนิ่มๆนะครับ กลายเป็น กลายเป็นซีลได้เลยนะครับ งัดก็ระวังด้วยนะครับ ตามบ่าตามอะไรนะครับ ถ้ามันแตก หรือบิ่นนะครับ อาจจะทำให้ไม่อยู่นะครับ เวลางัดต้องค่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ดูเลย โอ้ออกเป็น แข็งโป๊กเลยครับเนี่ย หักเลยนะครับ คันนี้วิ่งมา หนึ่งแสน แปดหมื่น โลนะครับ ไม่เคย มีการตรวจเช็คซ่อมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่านี้ออกมาก็ถือว่าเอามาให้ดูนะครับ แสนกว่าโล เพิ่งทำไปจุดเดียวนะครับ ถือว่า นี่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมใส่เสร็จเรียบร้อยประกอบกลับเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับ น็อตตรงกลางจะยาวนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ แนะนำได้ก็คือ ใช้มือขันนะครับ ดีที่สุดนะครับ คือใช้แรงมือมือนะครับ ขันน็อตทุกตัวนะครับ น็อตตัวไหนมีสนิมเป็นอะไรนะครับ เอาออกไปปัดเกลียวล้างเกลียวให้สะอาดนะครับ แล้วก็ นำมาใส่นะครับ ขันให้ ให้ลื่นตึงมือนะครับ เผื่อ maintenance คราวหน้านะครับ จะได้ไม่มาโทษนะครับ ว่าไปทำที่ไหนมาเนี่ยอะไรเงี้ยครับ ช่างส่วนใหญ่นะครับ จะขิงกันตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้พามาเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ วันนี้เรียบร้อยเช็คนะครับ อ่า ส่งงานนะครับ วันนี้มาดูแล้วกันก็คือ เผื่อท่านใดพี่น้องท่านใดสงสัยนะครับ อ่า น้ำมันเสื้อ น้ำมันเครื่องซึมรั่วนะครับ บนฝาวาล์วนะครับ อ่า ก็แก้ไขแบบนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวยังไงฝากช่องนิดนึง มีอะไรทักหากันได้นะครับ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ